ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
จังหวัดยะลาประชุมคณะกรรมการอำนวยการโครงการรัฐสภาพบประชาชนจังหวัดยะลาพร้อมพิจารณานำเสนอการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อขับเคลื่อนแก้ไขปัญหายางพาราอุทกภัยและยาเสพติดค่ะที่ห้องประชุมพิกุลอาคารสามชั้นสามศาลากลางจังหวัดยะลานายโอลานบินสารปลัดจังหวัดยะลาได้นำหัวหน้าส่วนราชการร่วมประชุมคณะกรรมการอำนวยการโครงการรัฐสภาพบประชาชนจังหวัดยะลาครั้งที่สองผ่านระบบทางไกลจากห้องประชุมกรรมาธิการ เอ็น สี่ศูนย์แปด ชั้นสี่อาคารรัฐสภาโดยมีนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาเป็นประธานการประชุมเพื่อติดตามความคืบหน้าในการดำเนินการจัดกิจกรรมรัฐสภาพบประชาชนจังหวัดยะลาซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติ ห้าสิบ พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะโดยจังหวัดยะลาได้พิจารณาการนำเสนอข้อมูลการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขประกอบด้วยแนวทางแก้ไขปัญหาโรคใบยางร่วงและราคายางพาราของจังหวัดยะลาแนวทางการแก้ไขปัญหาอุทกภัยของจังหวัดยะลารวมทั้งแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอย่างบูรณาการและแนวทางการแก้ไขปัญหายาเสพติดด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดการบำบัดรักษาและการฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช